สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการธงในคลัง EP ที่ 14 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับเนื่องจากว่ามีคนขอผมมาเยอะมากนะครับรัวๆเลยนะครับว่าอยากให้ผมรีวิวธงของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันนะครับก็ วันนี้ผมก็มารีวิวตามคำสัญญากันแล้วนะครับก็ปีนี้นะครับปี 2566 นะครับก็เป็นปีมหามงคลอีกปีหนึ่งนะครับที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันทรงเจริญพระชนมายุครบ8รอบ96พรรษานะครับก็ เป็นปีที่ เป็นวาระพิเศษนะเพราะฉะนั้นก็เลยได้มีการจัดทำตราสัญลักษณ์นะครับฉลองพระชนษาครบ8รอบด้วยนะครับซึ่งธงผมก็ได้ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดติดตามช่องของพี่ตุมตามนะช่องตุมตาม12 Thailand นะก็คงจะพอทราบกันแล้วว่า ผมได้ซื้อธงนี้นะครับให้กับพี่ตุมตามด้วยนะครับส่วนหน้าตาธงจะเป็นอย่างไรก็มาชมกันได้เลยนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็คืออุ้ยขออภัยนะ ครับอันนี้ก็คือธงตราสัญลักษณ์นะครับ ฉลองพระชนมายุ8รอบนะของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชอัมพรอัมพโรนะครับซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนษานะครบ96ปีนะครับในวันที่26มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เป็นวาระพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สำหรับชาวราชบุรีด้วยนะครับเนื่องจากว่าสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้นะครับท่านมีพระชาติภูมิเป็นชาวราชบุรีด้วยนะครับท่านประสูตินะครับเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 นะครับปีนี้ก็เป็นปีมหามงคลที่ท่านเจริญพระชนษา 96 ปีนะครับ ก็ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับก็พื้นธงนะจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นตรานะครับฉลองพระชนมายุครบ8รอบนะครับ ก็มาดูที่ ตราประจำของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ก็เป็นอักษรย่อออปนะครับภายใต้เศวตฉัตร3ชั้นนะครับอตัวแรกนะครับก็คือย่อมาจากอัมพรนะครับก็คือเป็นพระนามของท่านนะครับส่วนอตัวที่2ก็คืออัมพโรนะอัมพโรก็คือฉายาของท่านนะครับส่วนปปาเนี่ยก็คือย่อมาจากประสัทธพงศ์นะครับก็คือท่านประสูตินะครับในตระกูลประสัทธพงศ์นะครับเป็นชาวตำบลบางป่านะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ ก็สีแดงก็เป็นสีประจำวันประสูติของท่านก็คือวันอาทิตย์นะครับสีเหลืองนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะหมายถึงพระศาสนานะอันนี้ผมขออภัยที่ข้อมูลผมไม่แน่นนะครับส่วนสีน้ำเงินเข้มนะเป็นสีประจำจังหวัดราชบุรีก็คือเป็นชาติภูมิของพระองค์ท่านนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับชาวราชบุรีทุกๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดนะครับก็ ผืนนี้ผมซื้อมาจากร้านบงกฎนะครับซึ่งเป็นร้านก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลราชบุรีนะครับผมไปซื้อมาก็ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับตอนแรกไปถามร้านธรรมดานิยม2ปรากฏว่าเขาไม่ได้รับมาขายแล้วนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ประจวบเหมาะพอดีผมจะไปกินขนมจีนหน้าโรงพยาบาลพอดีนะครับก็ผ่านหน้าร้านมงกฎก็เห็นธงสีขาวๆก็คิดในใจแล้วว่าน่าจะใช่พอเดินไปดูอีกทีปรากฏใช่ก็เลยซื้อมาเลยนะครับผมก็ซื้อมาทั้งหมด3ผืนนะครับผืนแรกก็คือผืนที่ผมโชว์อยู่นี้นะครับอาจจะยับสักนิดนึงนะครับผืนที่2นะครับก็ประดับหน้าเสาธงที่หน้าบ้านนะครับที่หลายท่านอาจจะเคยเห็นคลิปช็อต นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวธงแต่ละชนิดเนาะที่หน้าเสาธงส่วนผืนที่3นะผมก็มอบให้กับพี่ตุมตามเนาะตามที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ ก็มอบให้กับพี่ตุมตามจากช่องตุมตาม12 Thailand ซึ่งเขาก็รีวิวก่อนหน้าผมไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับรีวิวช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะช่วงนี้ผมงานเยอะนะครับ นี่ ก็อันนี้เป็นขนาดเบอร์6นะครับผมได้มาในราคา50 บาทนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่อยู่กรุงเทพก็ซื้อได้ที่ย่านสะพานวันชาตินะเยอะเลยนะครับ โอเคก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะเนาะมารีวิวธงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิป จากทางช่อง My Fender Family Channel ตลอดนะครับ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ